สวัสดีค่ะ โมค่ะ จิรัชยา สิริมงคลนาวินค่ะ Miss Tiffany Universe และ Miss International Queen สองพันสิบหก ค่ะ ตั้งแต่ที่เราได้เป็น Miss Tiffany Miss International Queen นะคะ สังคมก็รู้จักเรามากขึ้น ทำให้โมได้ทำอะไรเพื่อสังคมมากขึ้น แล้วก็ทำให้สังคมเนี่ยได้รู้จักตัวตนของเรา แล้วก็ได้รู้จักสาวประเภทสอง หรือ Transgender มากขึ้น แล้วก็สำหรับตัวโมแล้วโมก็พยายามนำเสนอสิ่งดีๆ ให้กับสังคมได้รับรู้ว่าเราเป็น Transgender เราสามารถทำได้ เราสามารถมีอาชีพ เรามีความสามารถ แล้วก็มีพื้นที่ยืนในสังคมมากมาย เราไม่จำเป็นต้องเรียกร้องสิทธิหรืออะไรมากมายกว่าคนอื่น แต่ว่าเราแค่อยากได้ความเคารพความเท่าเทียมกันในสังคมแค่นั้นเองค่ะ สิ่งที่เริ่มจากตัวเองก็คือเราต้องยอมรับตัวเองให้ได้ เราต้องรู้ว่าเราคืออะไร เราต้องเคารพตัวเองก่อน เราต้องอย่าคิดว่าเราเป็นสิ่งที่ผิดพลาดหรือว่าเป็นสิ่งที่แปลกหรือว่าแตกต่างจากสังคม ซึ่งเราไม่ควรคิดแบบนั้นค่ะ เรา เราควรที่จะคิดว่าเราก็เป็นคนคนหนึ่ง เรามีสิทธิเท่าเทียมกัน เรา เราคือมนุษย์ เราไม่ใช่เพศที่แปลกประหลาดกว่าคนอื่นค่ะ ความภาคภูมิใจก็คือการที่เราได้เป็นตัวเรา การที่คนอื่นได้รู้จักตัวเรา และการที่สังคมได้ยอมรับในตัวเราค่ะ